ขอเชิญทุกท่านพบกับอดีตนางสาวไทยของเรา
<laughs> เดี๋ยว ไม่กดดันฉันขนาดนี้
ฉันเอาตำแหน่งมาค้ำคอเธอไว้
โอ้ยคำคอน่ากลัวมาก
สูงสุดของเธอ เธอเลี้ยงไว้กี่ ฉันว่าต้องแบบ
สามสิบ
สามสิบสาม
ใช่ไหมหนูเคยฟังอยู่ ฟังแม่สัมภาษณ์อยู่
สามสิบสามเหรอ
แม่ฉันจดอยู่
เธอสามสิบสามแล้ว
แม่ฉันจด
แค่เธอต้องคุยกับเขาก็หมดวันแล้วป่ะ
โอ้ยสมัยก่อนมันไม่ได้โทรศัพท์สื่อสารได้เยอะขนาดนี้ไงมัน
ก็แปลว่าไม่ได้คุยทุกวันเหรอ
มันก็ห่าง ไม่ได้เกือบไม่ได้ทุกวัน บางคนก็ไม่ได้ทุกวันอะไรอย่างนี้ บางคนก็อยู่ต่างจังหวัด บางคนก็ต่างประเทศ
แล้วเธอจำชื่อได้เหรอสามสิบสามคนเธอจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะ
จำได้สิจำไม่ได้จะครบได้ยังไงล่ะปะโทอัน
นี่ครบเลยเหรอ
ครบหมดเลยเหรอคะ
ครบเลยสามสิบสามที่คือครบ แต่ถ้าไม่ครบอ่ะร้อยกว่า
Oh my god
วิแม่เป็นไอดอลของหนูเลยอ่ะ
วันหนึ่งเนี่ยวีจำได้เลยมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาที่บ้านเนี่ยนะแล้วพ่อต้องถึงขนาดรับเอามือถือเนี่ยพอโทรกิ้งหนึ่งแล้วแบบเปิดรับแล้วก็กดทิ้งเปิดรับกดทิ้งเนี่ยสี่สิบกว่าสายอ่ะ
โอ้ถ้างั้นก็ไม่ต้องทำโอ้จริงๆตอนนั้นนะเธอน่าจะขายของออนไลน์ไปเลย
ใช่ถ้ามีของออนไลน์นะฉันน่าจะขายได้แต่ขายเดี๋ยวขายอะไรยะ
ใช่ไหม ไม่รู้ไงแต่ว่าอะในในตอนนั้นเนี่ยที่เธอบอกสามสิบกว่าที่เนี่ยได้ได้คบคอมมิตเป็นแฟนกับใครป่ะมีหรือไม่ได้เลือก
ลมตด <laughs> ค่ะ สามสิบสามเนี่ยคือจีบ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 แล้วทุกคนคิดว่าจะกำลังจะได้เป็นแฟน
แต่เธอได้คอมเธอได้แบบบอกว่าใครเป็นแฟนหรือเปล่า
ไม่
อ่ะถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้บอกหรือไม่ได้ตกลงว่าเป็นแฟน
ไม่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 แต่เขาคิดว่าเขาคือแฟนเข้าใจใช่ป่ะ
เขาคิด แล้วเขาถามแล้วเราปฏิเสธป่ะบอกไม่ดู
ไม่ปฏิเสธก็ไม่ปฏิเสธด้วย
เอาเธอก็ไม่ปฏิเสธด้วยอ่ะ
ก็ก็นั่นไงก็คือเขาถึงคิดกันว่าใช่ไงเขาคบไง
คือคืออ่านพี่อ่านมองว่าถ้าเราไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันอยู่ในระหว่างศึกษาดูใจ
ค่ะ
เราคุยหลายคนไม่ผิดแต่ถ้าคุณบอกว่าใครเป็นแฟนแล้วในชีวิต
ก็ถ้าไม่บอก
ควร มันต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้น
จะไม่ได้ คุณผู้ชมเพราะผู้ชายเนี่ยนะตอนคบตอนจีบแค่จีบนะมันน่ารักทุกคนแต่พอบอกว่าเป็นแฟนปุ๊บนะนิสัยจริงจะออกเกือบกรุดอีกคำหนึ่งมา
นี่นี่นี่กำลังด่าแฟนปัจจุบันเหรอ
<laughs> นิสัยจริงจะออก เปล่าทุกคนผู้ชายทุกคนผู้ชายทุกคนเป็นแบบนี้
ไม่จริงฉันยังน่ารักอยู่
พอพอเป็นแฟนปุ๊บพอเป็นพอ
ค่ะ
<laughs>
เป็นแฟนปุ๊บแล้วเป็นยังไงเออเดี๋ยวค่อยโทรหานะเดี๋ยวค่อยจัดการนะเราก็เลยต้องตกลงว่าโอเคงั้นเราเป็นแฟนกันนะเราจะได้รู้ว่าธาตุแท้ของคุณคือยังไง take care เราไหม
แก้มบุ๋มแฟนหนูตอนนี้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ เป็นค่ะ เพราะว่า
อ้าวจริงเหรอ
เพราะว่าแต่ก่อนอะมารับได้
<laughs> เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้มารับไม่ได้เพราะบอกว่ามันไกลอะตัวเองบ้านตัวเองไกล
เออ เออเห็นไหมล่ะ
เป็นแต่ตอนจีบอะอู้
จริง มันเป็นอย่างนั้น
มาได้เช้าเย็น
ดังดังนั้นพอจีบจีบมาเป็นร้อยเนี่ยนะอ่ะแต่พอเราตกลงสักประมาณสามสามคนที่เป็นแฟนเราก็เลยกลายเป็นว่า
ขนาดตกลงสามสิบสามคนที่เป็นแฟน ฉันว่าเธอมีปัญหาแล้วล่ะ
ไม่มีปัญหาเพราะเธอต้องดูข่าวต่อไป
อ่ะ
ไม่ใช่ฉันคน
ทำไมคะ
ไม่ใช่ฉันคนเดียวบนโลกที่ทำอย่างนี้ แล้วฉันแพ้เขาด้วย
อ่ะเรื่องนี้ฮะเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ครับหลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นชาวมาเลเซียนะจ๊ะไม่ใช่ชาวไทยเพราะว่าถ้าชาวไทยคงไม่มีใครเป็นข่าวใหญ่กว่าปนัดดานะฮะเธอโพสต์ภาพไดอารี่ของพี่สาวของเธอเอง
ค่ะ
ค่ะ
สมัยเป็นวัยรุ่นซึ่งตัวเธอเองบังเอิญไปเจอไดอารี่นี้ของพี่สาวเข้านี่จริงๆนะ
นี่มันเหมือน
ถ้าฉันเป็นพี่สาวฉันโกรธนะ
โอ้
ใช่ไหมน้องเอามาโพสต์อ่ะ
จริง ทำลาย ทำลายทำลายระบบเครือข่ายฉันหมดเลย
เอามาแฉ
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องฉันสร้างหน่วยไว้นะฮะ
แล้วแต่เดี๋ยวพี่เขาจดหวยหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรแบบรายรับรายจ่ายปะวะ
เพราะเหมือนใช่เหมือนรายรับรายจ่ายเลยอะ
นี่คือบันทึกรักของพี่สาวซึ่งเกิดขึ้นสมัยเรียนม.ปลายตลอดระยะเวลาสามปีคือม.สี่
เออ
ม.ห้า ม.หกนะฮะ
พี่เขาควรเรียนบัญชีนะ
เรียงลงมาแบบนั้นคือ
ค่ะ
ชื่อนามสกุลเบอร์วันที่เริ่มต้นคบและวันที่จบความสัมพันธ์เรียงยาวไปมากถึงสามปีนะ
เออ เออ
มากถึงสี่สิบคน
โอ้ว้าว
โอ้โหไดอารี่เขียนละเอียดมากเลยชื่ออายุนะฮะซึ่งคนที่อายุมากที่สุดคือยี่สิบห้าอายุต่ำสุดคือสิบสาม
อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะแปลว่าโอ้โหอายุต่างกันสิบสองปีนะ
อืม
นะฮะ
เคยคบซ้อนมากถึง สิบสาม คน
โหเด็กๆไปเลยพอฟังปนัดดาวงผู้ดีเมื่อสักครู่
แต่บางรายเนี่ยคบแค่ สิบ นาที
อันนี้ผมว่านางมโนละ
<chuckles>
<laughs>
ถ้าครบสิบนาทีนี้
เธอเธอ ฮัลโหล อ่ะ ชื่ออะไรนะ อันเหรอ อ๋อ เออ เราชื่อบุ๋มนะ เออ เออ ตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ เป็นพิธีกรอยู่เหรอ อ๋อ เออ เราก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่
คุยกันสิบนาทีระหว่างโทรศัพท์
แล้วอัน เออ เออ เรา แล้ว แล้วเธอตอนนี้เธอทำ เธอมาเจอเราได้ป่ะ อ๋อ เจอไม่ได้ งั้นเราเลิกคบกันเถอะ จบ
เนี่ย
สิบนาที
อันนี้ก็แค่นาทีหนึ่งไง
เร็วกว่า
เพราะว่าในโลกนี้มีเยอะมากนะฮะที่เราเป็นแฟนเขาแต่เขาไม่รู้อ่ะ
<laughs>
แฟนมโนเหรอคะ
มีมีคนเยอะมาก
กง กงยูไงไม่รู้เลย
โอเค
<laughs> เอออะไรอย่างนี้
อ่ะ
ทีนี้ชาวเน็ตก็เลยมาเม้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บอกว่า <laughs> เจอครบทุกเล่มหรือยัง อ่า แล้วอย่างหนึ่งพอดูเห็นตารางเนี่ย เนี่ยถามเหมือนกันเลย
ค่ะ
พี่เขาเป็นเท้าแชร์หรือเปล่า
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวมากนะคะ
นะ
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้